สิบ อันดับตัวละครนะครับโคตรได้รับความนิยมสุดๆเลยของ Dragon Ball Super นะครับจะมีตัวละครที่คุณชื่นชอบหรือไม่ไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Dragon Ball Super ทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้นะครับเป็นการจัดอันดับนะครับของตัวละครที่แฟนๆชื่นชอบของ Dragon Ball Super นะประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับของเว็บ วี ไอ ซี นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทำเป็นตัวร้ายไปนะครับเมื่อ สอง ปีที่แล้วก็เคยมีการจัดอันดับแล้วครั้งหนึ่งวันนี้นะครับก็ลองมาดูแหละครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่อันดับที่ สิบสำหรับบุรุษเมียแจ่มนะครับอย่างคูริรินอีกหนึ่งเพื่อนพระเอกนะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่อยู่กับพวกเรามาอย่างยาวนานแล้วแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ทุกคนนั้นแปลกใจได้เลยแหละครับถึงแม้ว่าเป็นตัวละครนะครับที่อยู่มาอย่างยาวนานแต่ความนิยมของเขานั้นนะครับก็ยังสามารถติดท็อป สิบ ได้อย่างคูริลินโดยปัจจุบันนี้นะครับคูริลินนั้นนะครับก็ยังถูกยกนะครับว่าเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกซึ่งผมว่านะครับการที่ตัวละครอย่างคูริลินนั้นนะครับยังคงกระพันยังเป็นที่รักของแฟนๆได้นะครับอาจเป็นเพราะว่ามีการปรับบทบาทของตัวละครตัวนี้นะครับให้เป็นสามีเนาะของหมายเลขสิบแปดนะครับแล้วเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าทางด้านของคูริลินนั้นทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อครอบครัวเพื่อเมียนะครับคือทำงานนะครับเป็นตำรวจกลับบ้านมาแล้วนะครับก็ต้องทำอาหารทำงานบ้านนะครับให้เมียอีกเรียกได้ว่านะครับได้เมียในฝันไปนะครับแต่ตนเองนั้นนะครับก็ต้องถูกโขกสับใช้แต่เชื่อได้เลยแหละครับว่ามันเป็นความสุขเล็กๆและกันของคูริลินนะครับที่มอบให้กับคนที่รักนะครับไม่ว่าจะเป็นเมียแล้วก็ลูกของเขามาต่อที่อันดับที่เก้านะครับสำหรับแย้ทองคำอย่างฟรีเซอร์สำหรับอันดับที่เก้านี้ผมรู้สึกแปลกใจนะเพราะจริงๆแล้วผมคิดว่าฟรีเซอร์นั้นอันดับนะครับควรได้มากกว่านี้แต่ก็โอเคแหละครับก็เป็นไปตามยุคสมัยถ้าพูดถึงย้อนกลับไปในอดีตนะครับถ้าพูดถึงตัวร้ายโนหนึ่งเลยอันดับหนึ่งนะครับที่ทุกคนชื่นชอบก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับฟรีเซอร์นะครับแล้วก็ดราก้อนบอลซูเปอร์นั้นก็มีการปรับบทบาทมานะครับไม่ว่าจะเป็นความเก่งของพี่แกนั้นที่สามารถนะครับต่อกรกับร่างบลูได้หรือแม้กระทั่งนะครับจะใส่ความฮาของตัวละครตัวนี้มานะครับจึงทำให้ก็คือ mass มากยิ่งขึ้นเป็นที่รักนะครับของแฟนคลับดราก้อนบอลมากยิ่งขึ้นนะครับและก็ปัจจุบันนี้เนื้อเรื่องมังงะนะครับฟรีเซอร์เตรียมจะมีบทบาทมากๆเลยในมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ก็ต้องเฝ้ารอรับชมดูแหละครับว่าจะมีบทบาทที่โดดเด่นจะทำให้พวกเรานั้นชื่นชอบมากแค่ไหนมาต่อที่อันดับที่แปดนะครับอย่างหมายเลขสิบเจ็ดนะครับอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ถือได้ว่ากลับมามีบทบาทได้โดดเด่นอีกหนึ่งครั้งนะครับก็คือเทคะแนนเนี่ยการหลงรักนะครับหรือว่าความชื่นชอบนะครับของแฟนคลับดราก้อนบอลได้ไปเยอะเลยนะครับในช่วงท้ายๆของอนิเมะดราก้อนบอลซูเปอร์เพราะเขาคนนี้นะครับเป็นบุคคลสำคัญมากๆเลยที่ทำให้นะครับจักรวาลที่เจ็ดเป็นคนที่ได้รับชัยชนะและก็เป็นคนสุดท้ายที่เหลือรอดอยู่ใช่ไหมล่ะครับซึ่งเขาเนี่ยก็มีการปรับบทบาทนอกจากเมื่อก่อนเป็นคนเลวๆนะครับปัจจุบันนี้รักสัตว์รักธรรมชาติแบบสุดๆเลยนะครับแถมเป็นคนดีด้วยนะ รักครอบครัวสุดๆด้วยเช่นกันนะครับก็ถือได้ว่านะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมชื่นชอบมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วด้วยความที่ว่านะครับเป็นตัวร้ายเนี่ยที่มันเก่งสุดๆเลยนะครับก็หวังว่าอนาคตจะมีการ rematch นะครับกับพิคโกโร่สักครั้งหนึ่งนะครับก็คงจะเป็นคู่ในฝันเลยสำหรับแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายมาต่อที่อันดับที่เจ็ดสำหรับเทวดาสายมึนนะครับอย่างวิสเทวดาชอบรับสินบนนะครับเพราะว่าชอบกินของอร่อยๆนะครับบนโลกใบนี้นะครับซึ่งแน่นอนวิสเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่สำคัญในเรื่องมากๆเพราะว่าเป็นคนที่เปิดจักรวาลและการในพวกโกคูนั้นนะครับที่อยู่ในระดับรากหญ้านะครับสามารถก้าวขึ้นไปในระดับจักรวาลได้เป็นคนสอนโกคูนะครับให้ใช้เทคนิคหรือวิชา Ultra Instinct หรือการที่โกคูนั้นสามารถใช้ร่างบลูได้นะครับหลักๆเลยเนี่ยก็คือมาจากวิสล้วนๆเลยนะครับโดยเป็นการฝึกสอนนะครับจนทำให้ทั้งโกคูหรือแม้กระทั่งเบจิต้าเลยเนี่ยสามารถใช้พลังระดับเทวดาจนกลายเป็น god ได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ตัวละครตัวนี้ที่มีความ cute ๆนะครับแล้วก็ความเก่งสุดๆเลยจะขึ้นมาอยู่อันดับที่เท่านี้มาต่อที่อันดับที่หกนะครับสำหรับบิลนะครับก็ไล่ๆมาเรียงๆกับวิทเลยนะครับบิลนะครับอีกหนึ่งเทพทำลายล้างอีกตัวสายมึนเลยนะครับเพราะว่าพี่แกนั้นโหดสุดๆเลยสามารถทำลายล้างดวงดาวได้เลยนะครับคือความสามารถสุดๆมากเลยแต่การที่เขานั้นไม่ทำลายล้างโลกเนื่องจากว่านะครับต้องการเก็บของอร่อยเอาไว้นะครับก็ feel คล้ายๆกับวิทเลยนะครับส่วนบิลก็เป็นคนหนึ่งที่เก่งมากๆปากแข็งแต่ว่าใจดีนะครับในหลายๆครั้งนะครับก็ช่วยโกคูกับเบจิต้าอย่างล่าสุดนี้นะครับดูจะปากแข็งนะครับไม่อยากจะฝึกให้กับเบจิต้าแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ฝึกฝนให้เบจิต้านะครับจนทำให้เบจิต้านั้นบรรลุพลังนะครับระดับเทพทำลายล้างได้ซึ่งเราก็ต้องมารอดูแหละครับว่าพลังระดับเทพทำลายล้างนั้นนะครับที่เบจิต้าได้มาจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับจะโหดนะครับสมคำล่ำลือหรือไม่นะครับก็ต้องไปรอรับชมดูสำหรับดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับในมังงะบอกเลยแหละว่าเนื้อเรื่องตอนนี้เนี่ยเดือดสุดๆมาต่อที่อันดับที่ห้าสำหรับทรังอนาคตนะครับเรียกได้ว่านะครับถ้าพูดถึงตัวละครตัวไหนเลยเนี่ยที่หล่อเท่สุดๆเลยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับทรังนะครับอีกหนึ่งลูกรักของอาจารย์ทุริยาม่าละกันเพราะถึงแม้นะครับว่าเรื่องราวในอนาคตของเขานั้นก่อนหน้านี้จะเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ท้ายที่สุดนะครับดราก้อนบอลซูเปอร์ก็กลับมามีบทบาทอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็การกลับมาครั้งนี้ของเขาก็เป็นอะไรที่เท่มากๆเลยเราได้เห็นแหละครับว่าอีกแง่มุมหนึ่งหรือพลังของทรังนะครับที่มีพรสวรรค์มากกว่าปกตินะครับซึ่งปัจจุบันนี้ทรังนะครับก็คือไม่ได้อยู่จักรวาลของตนเองแล้วก็คือไปอาศัยอยู่จักรวาลนะครับที่ตนเองอยู่ก็ feel แบบว่าไปอยู่จักรวาลหนึ่งนะไปอยู่อย่างเงียบๆนะครับซึ่งอนาคตเนี่ยถามว่าจะมีบทบาทไหมผมว่าโอกาสที่จะมีบทบาทมันค่อนข้างน้อยเลยแหละครับเพราะว่าเรื่องราวของทรังอนาคตนั้นมันถูกเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยไปหมดแล้วมาต่อที่อันดับที่สี่นะครับสำหรับโกคูแบล็กนะครับซึ่งแน่นอนนะครับมันต้องติดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัวร้ายสายเท่นะครับและพูดถึงในดราก้อนบอลซูเปอร์ทั้งหมดภาคที่มีมาผมว่าภาคทรังอนาคตนะครับที่มีโกคูแบล็กเป็นบอสเนี่ยเป็นอะไรนะครับที่โคตรจะมันสุดๆเลยนะครับแล้วก็ความที่ว่าโกคูแบล็กนั้นมันเท่สุดๆคือเป็นโกคูอีกเวอร์ชั่นหนึ่งละกันนะครับเพราะว่าสามารถนั้นไปสิงสู่ร่างนะครับจึงทำให้แบบว่ามีความโหดนะครับแต่หน้าตาเท่ๆด้วยอีกทั้งพลังของพี่แกนั้นก็บอกเลยแหละครับว่าสุดยอดยิ่งโกคูแบล็กร่างโรเซ่นะครับอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งแรงดึงดูดและกันที่ทำให้ทุกคนนั้นหลงรักตัวละครตัวนี้อย่างโกคูแบล็กมาต่อที่อันดับที่สามนะครับสำหรับโกฮังนะครับกระสอบทรายตลอดกาลในเรื่องดรา มาต่อที่อันดับที่สามนะครับสำหรับโกฮังนะครับกระสอบทรายของ Dragon Ball Super นะครับแหมก็น่าสงสารแล้วเนาะคือก่อนหน้านี้เนี่ย Dragon Ball Z นะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ peak มากๆเลยและการจัดอันดับในบางครั้งนะครับอยู่เหนือไปกว่าโกคูกับเบจิต้าเลยด้วยซ้ำคือเคยขึ้นไปอันดับที่หนึ่งเลยนะครับอย่างหลังภาคเซลเกมตอนนั้นน่ะแต่ปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยแหละครับว่าโกฮังนั้นก็แทบจะไม่เหลือนะครับเขาความเก่งแล้วนะครับคือมันยังเก่งอยู่แหละแต่ก็คือบทบาทไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับแต่ก็ยังมีคนที่หลงรักและก็ชื่นชอบตัวละครตัวนี้อยู่อย่างผมนะครับถ้าพูดถึงดราก้อนบอล Z ผมชอบโกฮังมากที่สุดเลยพอมาดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับก็พูดตรงๆว่า drop ๆลงไปนะด้วยความที่บทบาทนะครับแล้วก็ถูกแกงเยอะเสียเหลือเกินนะครับโดยอาจารย์ทุเรียมาก็หวังว่าอนาคตนะครับตัวละครตัวนี้จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะครับและสามารถก้าวกลับไปเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับการจัดอันดับได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาต่อที่อันดับที่สองนะครับสำหรับโกคูพระเอกของเรื่องนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าไม่แปลกใจอะไรนะครับที่สามารถติด top สามได้นะครับสำหรับโกคูนะครับถึงแม้ว่าบทบางบทเนี่ยอาจจะดูแบบเกรียนๆกากๆไปหน่อยนะครับ feel แบบเอ้ยนี่มันเด็กเกรียนนี่ว่าแต่ก็ยังเป็นตัวละครนะครับที่ถูกหลงรักนะครับโดยแฟนดราก้อนบอลเหมือนเดิมซึ่งปัจจุบันนี้โกคูของเราเนี่ยก็อัปเกรดความสามารถไปไกลแล้วนะครับสามารถใช้ร่าง Ultra Instinct ได้นะครับแบบสมใจนึกแล้วอยากจะใช้ก็ใช้แต่ก็ยังติดนิสัยเกรียนๆความประมาทของตนเองอยู่นะครับจึงทำให้บางทีแล้วก็จะมีแฟนดราก้อนบอลบางคนอาจจะไม่ชอบตรงจุดนี้ไงก็เลยทำให้เขานั้นนะครับไม่สามารถขึ้นไปเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับสำหรับตัวละครที่แฟนๆดราก้อนบอลนั้นหลงรักมาที่อันดับที่หนึ่งสำหรับเบจิต้านะครับอ้าวใครเป็นสาวกป่าเบจิต้าพิมพ์เก้าเก้าสาธุซะนะครับก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเลยนะครับผ่านมานะครับตั้งแต่แบบโดนคนด่าเยอะความเกรียนความแบบว่าอยากจะเอาชนะของเบจิต้าในอดีตนะครับจนปัจจุบันนี้สามารถชนะใจทุกคนได้จนกลายเป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะครับในดราก้อนบอลซูเปอร์อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นตัวร้ายสายมึนนะครับคือเคยเป็นตัวร้ายมาก่อนแล้วก็เป็นพวกพระเอกนะครับเป็นคนที่เคยไม่รักเมียนะครับและปัจจุบันนี้โคตรจะรักเมียเลยรักยิ่งกว่าพระเอกอย่างโกคูเสียอีกนะครับจึงทำให้หลายคนก็เลยเชียร์ตัวละครตัวนี้นะครับว่าเออมีบทบาทดีๆซะหน่อยให้มันเหนือกว่าโกคูซะบ้างนะครับไหนๆในตอนนี้เนี่ยถูกปูมานะครับว่าเป็นศัตรูหรือว่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่ใกล้เคียงกับโกคูมากที่สุดเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสิบอันดับตัวละครนะครับที่แฟนๆดราก้อนบอลซูเปอร์นั้นชื่นชอบมากที่สุดเลยนะครับโดยเป็นการจัดนะครับโดยเว็บ วี ไอ ซี ซึ่งแน่นอนนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนั้นลองจัดอันดับนะครับสามอันดับตัวละครที่คุณชื่นชอบเนี่ยในใจของคุณนะลองจัดมาดูนะครับเพราะอยากจะรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนนั้นนะครับมีความชื่นชอบตัวละครนะครับในดราก้อนบอลซูเปอร์เนี่ยชอบใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้เลยนะครับผมว่าจะต้องแบบว่ามีแปลกๆบ้างแหละเพราะว่าความชื่นชอบของแต่ละคนนั้นมันน่าจะมีนะครับความชื่นชอบที่แตกต่างกันไปนะครับก็ลองคอมเมนต์มาและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ของผม Facebook Fanpage แล้วก็ในแอป Bilibili สามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ